สวัสดีครับผมที่พนักงานเขาบอกว่ามีเมนูข้าวมาใหม่นะ นี่ไง เออ ข้าวลูกชิ้นปลาผัดฉ่านะครับ โอ้ เป็นซีรีส์กลางนะครับเนี่ย ดูสีแบบน่ากินเนาะ เดี๋ยวเราลองเลยครับ จัดไป นี่ครับผมได้มาแล้วครับ ข้าวลูกชิ้นปลาผัดฉ่ามาแบบใหม่ๆเลยนะครับ อือหือ เปิดดูเลย อุ้ยดูดิ โอ้ยหอมผัดฉ่าครับ อือขอให้อร่อยนะ เดี๋ยวเราจัดเลย ขอคลุกเคล้าก่อนนะครับเนี่ย กลิ่นเครื่องผัดฉ่าชัดเจนครับผม ไปครับคำแรกดูซิจะต้องเติมอะไรหรือเปล่า อือหือ เผ็ด เค็มๆหวานเล็กน้อย หอมเครื่องผัด อร่อย โอ้อร่อยเลยครับ จริงๆเลยเนี่ย ดีมากครับ ลูกชิ้นปลาเด้งนะครับ ชุดเครื่องผัดหอมมากนะครับ ดูดิ นี่ใบโหระพา อืม กลิ่นความเป็นปลาก็จะ มีเล็กน้อยนะครับ อืม เป็นธรรมชาติของเขานะครับ แต่ผมรู้สึกว่า เครื่องผัดฉ่าเขาเนี่ยหอมและทำให้มันบางลงนะครับ อืม โอเคเลยครับเนี่ย จานใหญ่ครับ ได้มาค่อนข้างเยอะ ดูดิ อืม เผ็ดไม่ได้เผ็ดมากครับ เผ็ดกลางๆขึ้นไปนะครับ แต่เครื่องผมชอบเครื่องเขานะ เครื่องเขาดีครับ หอมมากนะครับ อุ้ยนี่ครับ มีพริกไทยอ่อน มีกระชาย มะกรูด มีพริกนะครับ อุ้ยใหญ่มาก อืม ตามด้วยข้าว อืม นานๆได้เจอเมนูข้าว ดีจริงๆนะครับ ข้าวลูกชิ้นปลาผัดฉ่า ผมบอกเลยว่าต้องซ้ำนะครับ เพราะว่าโอ้โหรสชาติเขาดีมากนะครับ ข้าวก็ดีนุ่มเม็ดสวยมากนะครับเว้ยเข้าท่ามา คือแบบไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มอะครับ พอดีเป๊ะเลย อืม โอ้โหใหญ่ๆ ปกติลูกชิ้นปลาเนี่ยที่เรากินกันตามท้องตลาดก็จะมีแบบถ้ามันเก่ามันจะเปรี้ยวครับแต่นี้ไม่เปรี้ยวนะครับ ถือว่าดีมากๆจริงๆ เป็นข้าวอีกตัวหนึ่งเลยครับที่ผมแนะนำเลยนะตัวนี้ คือเหมาะสำหรับแบบสายป่าสายเผ็ดนะครับพวกเนี้ยหอมๆฉุนๆอย่างเงี้ยน่าจะถูกใจนะครับ ของอร่อยก็ มักจะหมดไวนะครับ ไป อืมนี่ครับ ก็เป็นเมนูที่ เพิ่งเข้ามาหรือเปล่าใหม่ๆเลยพนักงานบอกเมื่อคืนเลยนะครับ ท่านใดสนใจครับอย่าลืมไปลองกันได้นะครับ ทุกสาขา ข้าวลูกชิ้นปลาผัดฉ่าโหสุดท้ายใหญ่มากไป อืม เอาให้หมด